ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Gta san นะครับ ที่มันมันไม่ใช่เอ่อ gta san ออนไลน์นะครับ มันก็เป็นภาคออฟไลน์นะครับ ก็ตามชื่อคลิปนะครับ วันนี้เราจะมาสอน เอ่อ ลง มอด ต่อยนัดเดียวร่วงนะครับ เนี่ย ผมยังไม่ได้ลงนะ เอ้า ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอเค มันคืออะไรเนี่ย โอเค ได้แล้ว โอเค ได้แล้วครับ ที่มันมี B ขึ้นเนี่ย ก็คือผมเล่นในจอยนะครับ เนี่ย ไอ้ตรง B ข้างล่างเนี่ย เนี่ยครับ มันก็ไม่ตายเลยนะ เนี่ย จนต่อยตั้งหลายนัดนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราก็ออกเลยแล้วกันนะครับ ออกไปทำเลยเนาะ ปิดแท็บไปเลยแล้วกันนะครับ ปิดมันให้หมดแล้วกัน เนี่ย ก็เข้ามาในแอปสีเขียวเนี่ยครับ Z Archiver อ่ะ เออ เนี่ย ถ้าคุณโหลดมอดมาแล้วก็จะได้นี่ครับ ก็กด เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ผมลืมว่าจอยมันมีไอ้นี่ให้ด้วย เนี่ย กดครั้งหนึ่งแล้วก็มากดตรงตานะครับ แล้วก็กดค้าง มากดตรงรูปอันนี้ครับ อันที่สองเนี่ย ผมลืมไปว่าจอยที่ผมใช้มันจะมีไอ้นี่ด้วย เอ่อ โอเค แล้วเข้ามา Android Data ผมใช้ไอ้นี่แหละ สอนน่าจะดีกว่าเนาะ ก็ดูน่าจะคนดูน่าจะเข้าใจ เนี่ย แล้วก็เข้ามาไอ้ คอม ดอท ร็อกสตาร์ เกม นะครับ แล้วก็กดที่เขียวตรงนี้เลยนะ เนี่ย เสร็จแล้วก็เล่นได้เลย ออกเกมก่อน เอ้ย ออกแอปนี้ก่อน ครับ ก็เล่นได้เลย เข้าเกมมาครับ อ่ะ ผมไม่รู้นะว่าไอออนไลน์มันจะทำได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าคิดนะ อาจจะทำได้ก็ได้นะครับ ก็ไม่แน่ใจหรอก นี่ผมเกลียดไอ้นี่มากเลยอะ ไอ้ตรงเนี้ย exit อะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย ผมไม่ชอบเลยอะ เนี่ย ไอ้ตรงที่มันขาวๆข้างล่างเนี่ยครับ เนี่ย ตัวที่ผม ไอ้ตัวเกมที่ผมโหลดมานี่คือแหลกมากครับ ทุกคนดูดิ เราจำเป็นต้องมาเปิด คีโอ แล้วก็ หกสิบ เอฟ พี เอส ครับ เนี่ย โอเค ก็ยังแหลกเหมือนเดิม สงสัยผมถ่ายคลิปนี่แหละ ตอนไม่ถ่ายคลิปมันก็ไม่แหลกนะครับ ถ่ายคลิปปุ๊บก็แหลกเลย แต่ก็ช่างมันเถอะ นี่ครับ ผมก็ขอเปิดไอ้นี่ก่อนนะครับ ตรงชีตเนี่ยมันจะมีเมนูไอ้เนี่ย not wanted ก็คือ เอ่อ ไม่โดนตำรวจจับครับ ทำยังไงก็ไม่โดนนะ ammo ammo นี่ก็คือกระสุนไม่จำกัดนะครับ ซึ่งผมจะเปิดทำไมก็ไม่รู้ คลิปนี้ไม่ได้ใช้กระสุนหรอก นี่ครับ แล้วก็ไอ้ก็ตายเลยนะ เนี่ย ไม่ต้องกลัวแล้วไอ้แก๊งม่วงๆอะไรเนี่ย นัดเดียวก็ร่วงอ่ะ ได้ทั้งแก๊งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้าววะ ให้ทั้งแก๊งอ่ะ เนี่ยกระสุนเราก็ไม่ลดเลย เออ แล้วมันดีอย่างครับ ต่อยรถรถก็ปลิวอ่ะ อืม ไม่มีใครทำอะไรเราได้ เอา กูไม่น่าเลย <laughs> เนี่ยมัน มันจะมีไอ้ขาวๆตรงนี้ครับ มันก็เขียนว่ากด B เพื่อจะกดไอ้ขาวๆอ่ะ เออ ผมไม่ชอบเลยว่ะ อะไรเนี่ย มันสโลว์ให้กูดูทำไมเนี่ย แป๊บนึงทุกคน โอเคได้ละ คือผมต้องกดค้างไป เออเออ เนี่ย ผมจะกดย้ำๆไม่ได้นะครับ ถ้ามันมีไอ้ตัวเนี้ย เป็นไงทุกคน ขอเพิ่มกรอบก่อน อันนี้แหละ เป็นไง เงินขึ้นมาเพียบ เอ้ย เป็นไงล่ะ ไอเวน บอกแล้วว่ามีแค่หมัดก็ฆ่าคนได้ทั้งเมืองอะ เป็นไงล่ะ รู้จักน้อย รู้จักน้อยไปซะแล้ว นี่ เป็นไง แต่ว่าน่าคิดนะครับ ถ้าจะเอาไปลองลงออนไลน์เนาะ แต่ต่อยอันนี้ไม่แหก ผมก็งงเหมือนกันไอ้เหล็กเนี่ย ดันต่อยไม่พัง เนี่ย แทนที่มันจะพังง่ายกว่ารถ เฮ้ย ทำไมไม่เป็นไรวะ เออ ได้ได้ได้ เอา เอาได้แล้ว อะไร บั๊กอะไรเนี่ย โอเค อ่ะ ที่จริงในคีโอเนี่ย ตรงชีตเนี่ยครับ อ่ะ เราเลื่อนมาเรื่อยๆใช่ไหมทุกคน แป๊บนึงนะ เออ นี่นี่ทุกคน ไอ้นี่เนี่ย นี่เนี่ย ซุปเปอร์พันช์เนี่ย มันก็เหมือนกันนะทุกคน กับไอ้นี่เลย เพียงแต่ว่าเราจะต่อยรถไม่ปลิว และอีกอย่างศัตรูอ่ะ ถ้ามันต่อยเราอ่ะ เราก็จะตายเหมือนกันนะครับ เราก็จะปลิว เหมือน เหมือนที่เราไปต่อยเขาอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ เออ จะทำยังไงให้มันสนใจแล้วเนี่ย เอ้า ลืมไป ห้าวจังวะไอ้เหี้ย อืม ห้าวจัง ฮะ ฮะ เฮ้ย อ้าวเอ้ยผมอยากลองให้พวกมันต่อยดูอะผมอยากรู้ว่า ผมจะไอ้นี่ไหม ผมจะตายเหมือนไอ้ ไอ้ตัวนี้ไหม ต้องหาคนที่เป็น เหมือนอยากจะไฟกับเราก่อน เฮ้ย เอ้า เมื่อกี้เจอแล้ว แต่ผมก็ไม่ต่อยมันตายนะ อ่า มันหาย ไปไหนวะเนี่ย มาดีเหี้ย มันมีปืน โอ้ มันมีปืนว่ะ มี มีแต่พวกมีปืนอะ ฟักยูไป มีคนมีปืนว่ะทุกคน อืม ได้ปะ ต่อยกูดิ เฮ้ย ต้องต่อยกะหรี่ไว้ทุกคน กะหรี่ทุกตัวใน ในเกมเนี่ย มันต้องตอบโต้เราทุกตัวครับ เอ๊ะ อย่ายิงนะ ซี เจ นะ เอ้า ทำไมมันกลัววะทุกคน ส่วนใหญ่มันจะ ต่อยเรานะครับ อ้าว เหี้ยนี่ยิงเลยเว้ย โอ้โห ทำโชว์เก๋า โชว์เก๋าไอ้สัสโชว์เก๋า ต่อยเอาไหม อือ ไอ้เหี้ย เนี่ยกูชอบตรงนี้แหละ มันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อือ ไปกับรถมึงเลยไอ้สัส อ้าว เหี้ยบั๊กซะละ บั๊กแดก บั๊กแดก ลากลงมากระทืบ เอ้ย มาดี เป็นไงล่ะ มันมีใครหรือไง เอ๊ะ ไฟกูดิ ไฟกูดิ เอาเอาเอาไอเวนนี่ มีแต่คนใช้ปืนเว้ย ไอเราก็แบบ ยังไงไม่รู้ ไม่อยากใช้ปืนยิงมันเท่าไหร่ ก็ได้หมดอะ เพิ่มก่อแบบ เออ เอา เอาไม้ไปนี่ตีได้นี่หว่าลืม ลองตียั่วนี่ เออ เอ้ย เฮ้ย เออว่ะ ผมลืมไปว่าไอ้ไม้พวกนี้มันก็ นี่มีอันนี้นะครับ เดินมาเป็นแก๊งเหรอ แป๊บนึงแป๊บนึง เอ้ย นี่ เอาเฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ ช่างมัน คันนี้แล้วกัน นี่ เป็นไงล่ะ ไอ้หนุ่ม หืม หืม ห้าวเหรอ จัดการไอ้มีปืนก่อนเลย นี่ก็มีว่ะ อะไรนักหนาวะ ก็มีปืนเนี่ย เออ จะตายหาแล้ววะเนี่ย ล่วงไปดีหนุ่ม ลุงลุง รถลุงหายอ่ะ โอ้กระโปกนี่หว่า เฮ้ยกะหรี่เจอกะหรี่ว่ะ ลองดูดิทักทายทักทาย เฮ้ยเฮียแยะกดผิด โอ้ ไม่ต่อยมันให้กูละ โอ้มันก็ยิงมันเนาะ อ้าวหัวขาด เดี๋ยวต่อยหัวขาดได้เลยนะ เนี่ยก็มีปืน ดูว่ะ ถ้าทุบคนลงรถมันจะมาต่อยเราหรือเปล่า ไม่ต่อยสักคนเหมือนจะกลัวเลยซ้ำ เอ้ย มันก็เอาไปใช้ในภารกิจได้นะครับก็น่าจะดีเลยแหละ เอ้ย ตำรวจวะ เออว่ะก็ลืมไปแล้วก็ปิด not wanted ก็ได้นี่ แล้วตำรวจก็จะมาตีเรานะครับ not wanted ลากคอตำรวจลงมาเลย โอเค ไม่สนมา ยิงแม่งเลยสัตว์ ผมยังรู้มาเลย เอ้า โอ้ยเหี้ยตำรวจจับ รถใครมาชนกูวะ ไอ้ตำรวจเหี้ย พากูมาคุกได้เหี้ยเอ้ย เอ้าทุกคน ทำไมผมรู้สึกว่า ตัวเกมหลักมันไม่มีแบบนี้นะทุกคน อะไรวะเนี่ย วาร์ปแม่งเลยวะเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยว เอ่อ มันวาร์ปได้ปะวะ teleport แต่มันวาร์ปไม่ได้นี่หว่าลืม มันจะออกไม่ได้ด้วยนะทุกคนอะไรวะเนี่ยโอ้ย ใครมาชนกูเนี่ยตำรวจก็ปืนเล็งเลย ในคุกก็หาเรื่องได้นะครับ อืมไอ้แก่โอเคคงจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะมันไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็คลิปหน้าอาจจะเอามอดดีๆมาฝาก นะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับ